ค่ะพี่น้องคะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ก็อยู่ทุ่งนาคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ได้เมนูหลายๆอย่างเลยค่ะ อันนี้ก็ซุปเห็ดกระด้างค่ะ นี่ก็นึ่งไก่บ้าน จ้ำแจ่วผักเกษตรค่ะมาเด้อค่ะค่ะสวัสดีค่ะเจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้อง มากินข้าวเด้อค่ะ อยู่ทุ่งนาพี่น้องแมงวันก็หลายๆทั้งกินทั้งหลายแมงวัน ซุปเห็ดกระด้างค่ะ ลมเย็นดีดีจ้ะ หนึ่งไก่ ไก่บ้านพี่น้องแซ่บๆ ซุปเห็ดกระด้างค่ะ นุ่มๆจ้ะ อืม ไก่พันธุ์เนื้อมันจะนุ่มเนาะค่ะไก่บ้านเนื้อมันจะเหนียวจักหน่อย แต่ว่าต้ม ต้มยำกุ้งแซ่บ ย่างก็แซ่บแล้วพี่น้อง เนี่ยไก่บ้าน มันบ่ค่อยมัน นี่นะจ๊ะเนี่ย เนี่ยไก่บ้าน มันเฟื่อยๆ ซุปเห็ดกระด้างค่ะ เห็ดกระด้างส่วนเราสิได้ซุปเนาะค่ะเอาไปแช่น้ำก่อนแช่น้ำต้ม ต้มไว้แปดชั่วโมง แล้วมาฟัก ต้มน้ำปลาทูใส่นะคะเนาะ ผงชูรส หรือเอาพริกผง หรือพริกดิบ เอาไปต้มใส่นำกันกับ ปลาทูนี่มาป่น เข้ากันให้ดีพี่น้อง ต้มหมกถั่วฝักยาวใส่พร้อมจ้ะ อืม อืม ครับครับพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งแมงมันไหล กินหมักแตงโมนค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะค่ะ ไล่แมงวันแมงมันก็หลายหลายทั้งไล่ไก่ไล่แมงวันอยู่นี่แหละค่ะ มื้อนี้ก็แซ่บแซ่บพี่น้อง ค่ะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ